สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดู แหล่งต้นน้ำนะครับ ของพื้นที่หมู่11นะครับตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่ผมอยู่นะครับคือพื้นที่เขาสวน นะครับเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นต้นกำเนิด แหล่งน้ำตามธรรมชาติ นะครับ จะเป็นน้ำตก ตรงที่ผมอยู่เป็นเขานะครับสูงมาก ต้องใช้โฟร์วินขึ้นมานะครับ ท่านจะเห็นความสวยงามของธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติที่งดงามมาก ข้างหน้านะครับจะเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตก นี่ก็ถือเป็น แหล่งธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นต้นน้ำของ พื้นที่หมู่11นะครับ ข้างบนนะครับจะเป็น นี่ครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับซึ่งไหลลงจาก ภูเขานะครับไหลลงจากเขาสวน นะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะครับ ก็ยังเป็น ธรรมชาตินะครับที่ยังงดงามอยู่ พื้นที่เขาสวนนะครับพื้นที่เขาสวนที่หมู่11นะครับตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับ จริงๆแล้วข้างบนสวยงามมากนะครับแต่ว่า จะเดินขึ้นไปไม่ไหว ครับตรงที่ขึ้นมา ก็ใช้รถโฟร์วินขึ้นมานะครับใช้โฟร์วินขึ้นมา จะเห็นได้ว่าเป็นน้ำตกที่ สวยงามนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก เป็นต้นน้ำนะครับเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำ ของแม่น้ำระยองก็ว่าได้นะครับ ครับ ข้างบนนะครับยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งมีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับเอาที่เดินได้นะครับเอาเท่าที่ไปได้นะครับเพราะว่า มันรกมากนะครับ เป็น ธรรมชาตินะครับ อันนี้เกิดจากธรรมชาติจริงๆ สวยงามนะครับสวยงามมาก ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ข้างบนนะครับจะมีน้ำตก ไหลลงมาจากภูเขานะครับเป็นชั้นชั้นนะครับ เป็นชั้น สวยงามจริงๆนะครับสวยงามมาก ตรงนี้ยังอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติจริงๆ